อะไรฉันเตรียมลิฟต์ไว้แล้วโอเคโอเคนี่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 เร็วกำลังรีบอยู่ เร็วเปิดสิ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาดูเกม Half-Life 2 Episode 1นั่นเองครับผมนะโอเค ก็อุ้ยอุ้ยกดผิดกดผิดกดผิดขอโทษ ก็คลิปที่แล้วนะครับเราก็ได้ ทำการ ปิดเครื่องระเบิดใช่ไหมครับนะ มันตืดตืดอะไรดังอย่างเลยฮัลโหล นี่ มีบางอย่างฉันบอกว่ามันไม่อยากอยู่กับเราให้เราอ่านข้อมูลนี้ ลิฟต์นี้จะพาเราไปถึงสถานีรถไฟถ้าเราหารถไฟ
Straight out of the city.
ได้เราออกไปจากนอกเมือง ได้เลยครับพี่
Hey, the gravity gun's back to work.
ปืนดึงดูดกลับสู่สภาพเดิมแล้ว
It was nice while it lasted.
ยังดีนะใช้เงิน ยังถือปืนนะพี่ อันนี้ผมไปลงฟอนต์ภาษาไทยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คือฟอนต์ภาษาคือต้องเข้าใจนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมเก่านะครับฟอนต์ก็เลยอาจจะเป็นแบบฟอนต์เก่านะครับก็ต้องลงฟอนต์เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับฟอนต์ถึงจะหายนะครับโอเค ไปเลย let's go โอ้ตามมาไม่นำด้วย โอ้เฮ้ยอะไร เอาเข้ามาเอา มาไม่รู้เรื่องเลย น่าจะทำให้บอลช้าลงได้แต่คงได้อีกไม่นานโอเค เอ้ยอะไรอีก รถเลยไหมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แกดัดแปลงสิ
Bring that over here and I'll
อีกลูกหนึ่ง ดีแล้วจากนี้เราต้องทำอะไรต่อให้อะไรมาเปิดโอเค
Company.
นี่ มันมาแล้ว
They won't be expecting this.
โอ้คอมไมล์นี่หว่า พอมาคงไม่คิดแน่เอ้ย มาแล้วมาแล้ว เตรียมพร้อมจัดการมาเลยลูกพ่อรู้แล้วไหม เอ้ย เหมือนจะไม่ช่วยอะไรนะ โอ้ไม่ช่วยเลยเลยไม่ช่วยอะไรเลยไม่ช่วยอะไรเลยอยู่ไหนอยู่ไหน ลูกพ่อ ลูกพ่อไปนู่นแล้วโอ้ไม่นะ มันเต็มไปด้วยคอมไบ เต็มเลย อะไรกันนะกันหนา ลูกพ่อลูกพ่อหายไปแล้วปลอดภัยแล้วเหลือ2ลูกโอเคอยู่นี่ โอ้ปืนแรงดูผมหายไปแล้ว
Let's get in.
รถไฟเป็นของเราแล้วเข้าไปเลยไหน ลูกพ่ออยู่นั่นแหละนะว่าถ่วงเวลาให้หน่อย นะเอา เข้า ไม่เหลือ เสียงคอมไบมา เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
Well, that was a nice
เฮ้ย
boy.
นี่อย่าบอกนะว่าเป็นพวก stalker
What's in this copy we
ผมจำขาไม่ได้ขามันจะรีดๆนิดนึงครับ
You know, all things considered.
ดูแล้ว เราก็ไม่ได้ทำอะไร
Oh no.
ไม่นะ
It's a stalker.
โอ้ stalker จริงด้วยครับรถขน stalker โอ้
Damn the Combine.
นั่นมัน Combine
This is what happens to you if you resist.
ชะตากรรมของพวกต่อต้าน อย่าบอกนะว่าพวก Combine มันจับพวกต่อต้านมาทำ stalker อ่ะ
Or if you're just another
อุ้ยโหดร้าย โอ้
God, I hope you don't remember.
ฉันบอกว่าคุณจะจำไม่ได้นะว่าคุณเคยเป็นใคร
Let's see where this train is headed.
เฮ้ย ได้ยินแล้วเศร้าเลยแล้วก็มันเราจะไปดูว่ารถไฟนี้กำลังจะไปไหนนะครับโอเค
We should be well out of the city
ถ้าโชคดี เราควรจะไปนะ
late.
เราควรจะออกไปนอกเมืองได้แต่มันเกมมันจะจบไวเกินไป 3 EP จบแล้วเหรอขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ต้องเดินดี ถอนหายใจ
Let's hope the worst is over.
หวังว่าเรื่องราวคุณจะจบสักทีนะ หวังว่าอย่างนั้นแหละถ้ามันเป็นไปได้
Looks like you've saved our lives again.
ดูเหมือนว่าคุณจะช่วยชีวิตพวกเราอีกครั้งนะ อาริกาโตโอ้ยอะไร
What's that?
มันเกิดอะไรขึ้นอุ้ยอุ้ยอุ้ย
Oh my God.
โอ้ my god พระเจ้าอุ้ยอุ้ย อุ้ย
Brace yourself!
ระวังอุ้ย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 สั่นอย่างแรงโอ้โหแผ่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ อุ้ย โอ้รถเอียงเลยทุกคน เฮ้ยหยุดร้องได้แล้ว โอ้ย โอ้ย
Help me!
กอร์ดอน ช่วยฉันด้วยอยู่ไหนล่ะ
Off me! Get it off!
เอาหน่อยดิ <laughs> อลิส อะไรของแกเนี่ยอลิส
It's moving. That's it. Keep pulling.
อะไร แอนิเมชันอลิสอุบาทมาก เฮ้ยออกมาดิ เออ อ้าว ขึ้นไปอยู่บนนู้นได้ไง หยุดร้อง ไม่ใช่เด็กทารกนะเอออลิส ลงมาสิ เออ เป็นไง ดูหน้าหร้อนเลย เหมือนจะกลัวนะครับอลิสกลัวพวก stalker เหรอ คือดูสีหน้าเลยน่าจะกลัวแล้วคิดว่าเออเลือดลดไป 1% รถไฟชน สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ หมายถึงอะไร
Hold up a sec.
นี่อีกเดี๋ยวฉัน
I gotta catch my
ขอหายใจก่อน เมื่อกี้ดูเดือดมากใช่ไหม อ้าว
Okay.
เป็นอะไรไปพี่จะอ้วกหน่อยไหม
Well, this might not be as easy as I thought.
ไม่ง่ายที่คิดเลย โอ้ยจะมากลัวอะไรแบบนี้ไม่ได้นะมีอะไรให้กลัวตั้งเยอะมากลัว stalker โอ้ย
On foot to a train station.
ต้องเดินเท้าไปที่สถานีรถไฟโอ้โห ออกไปข้างนอกกันเถอะไปดิ เออ ขอยืมเครื่องเจาะไฟฟ้าอันนี้หน่อยได้ไหมจะได้ทำเองอลิทำช้าช้า อ้าวมาแล้วโอ้โห ว่าแต่ว่าภาคนี้มันไม่คิดจะมีซอมบี้โผล่มาเนอะ เฮ้ยทักปึ๊บมาปั๊บเลย
I hear turrets.
ฉันได้ยินเสียงป้อมปืน ทำไมผมไม่ได้ยิน ทักปุ๊บมาปั๊บเลยโอ้โห ทักมาปั๊บเลยโอ้ยดังใจจริงเกมนี้อ่ะเอาอิฐมา ติดไฟ ซอมบี้คิว ผมได้ยินเสียงไอ้พวก อะไรพวกอันเนี้ย อะไรนะระเบิด มา เฮ้ยศพนอนอยู่แบบเนี้ย เจอมาบ่อยแล้ว เอาละ ทักปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับซอมบี้เนี่ยโอ้เจ๋งเอ้ย เอา ยิงมานาริสเราไม่มีปืน ว่าแต่ว่าแถวนี้มันมีปืนให้เก็บไหม ก็มีจะดีนะ อยู่สู้งั้นแหละอลิสเดี๋ยวเราไปหาปืนแป๊บนึง คือในรังนี่มันไม่คิดจะมีกระจิกกระใจแบบมีพวก supply เนี่ยเหรอ โอ้ อ้าว หมดแล้วนะตรงนี้ โอเคโอ้ขอปืนสักกระบอกหน่อย ไม่ได้บู๊เลยเนี่ยเอาแต่อิฐมาเนี่ยโอ้โห ขออนุญาตบริหารพลังงานนิดนึง พลังงานรู้สึกจะหมด ปัญหาคือทางดูรู้สึกจะดูไกลมาก โอเคอย่าวิ่งดีกว่า
Thing.
อ้าวใกล้ๆนี่ไง
Blind as a bat without the flashlight.
มันมืดมากเลยหาไม่ได้เปิดไฟฉาย
We need to get through that door.
ฉันรอดตายแล้ว แล้วตรงนี้ก็เข้าไปได้แล้วมันช่องแอร์
I've heard stories about
ฉันเคยได้เรื่องของคุณกับช่องแอร์ดร.ไคลเนอร์เล่าทุกครั้งว่าเขาลืมกุญแจในออฟฟิศตัวเอง คุณกับบาร์นี่แข่งกันว่าใครจะเปิดได้เร็วกว่ากันโดยไม่มีลูกกุญแจ อ้าวเฮ้ย <laughs> เสียบตาดิ เราต้องมุดเข้าท่อใช่ไหม ให้ตาสิมันล็อกด้วยพลังงานเราจะเปิดมาได้ไง ไปลองหากล่องพลังงาน มีศพด้วย <laughs> อันนี้อะไร อ๋อเป็นไฟเลย อ๋อดีอยู่ดีอยู่เหมือนเป็น flare นะครับ บริหารพลังงานได้ดีมากเลยเนี่ย ตรงนี้มีอะไรไหมทางซ้ายรู้สึกจะไปได้ ว้าว ขึ้นไปสิ โอ้โหมุดขึ้นมุดขึ้นมุดลงวิ่งไม่ได้เลยนะเวลามุดเลย มี something อยู่ด้านล่าง เอาละไฟดับแล้ว ไฟดับแล้วนะสินะเหมือนเมื่อกี้เหมือนผมเห็นหัวซอมบี้ ใช่หรือไม่ โอ้ ฉันรอดตายแล้วฉันได้กล่องมาแล้ว ได้เลย เหมือนมีกระสุนนะครับ เอาแล้วผมมาทับเพจแคปโอ้มืดมาก โอ้นี่คือคุณลุงนะครับคุณลุงลีออนหรือเปล่า ไม่คิดจะมีกระจิกกระใจให้ปืนหน่อยเหรอ นี่คือมีกล่องแต่ไม่มีปืนเอ๊ะ เหมือนมีกล่องอ้าว ได้มาอีกอันนึงแต่มันมืดมากเลย เงียว มีกระสุนแต่ไม่มีปืนให้ มันดูดทะลุได้นะครับ เอ้ยปืน ได้ปืนแล้ว sir yes sir เอ้ยปืนพกก็มา ปืนพกกับลูกซองอ้าว flare ดับเลย แหม moment เปิดตู้อีกแล้วมันจะมี jump scare เปล่าไม่รู้ มาดีมาก ติดอะไรติดไม้โอ้ โอ้แล้วไงทางนั้นโอเค โหแบบนี้ <laughs> moment นี่เจอเยอะ อ้าว มันไม่ได้ล็อกอยู่ด้านในหรอกเหรอนี่ไง เปิดไฟโอ้โห
Nice job. Hey,
เยี่ยม
gun.
คุณมีปืนแล้วโอ้แต่ผมรู้ คือด้านหน้ามันมืดมากโอ้โหปิดประตูกลับคืนได้ไหม คือด้านนอกมันมืดมากอ่ะโอ้ขอบริหารพลังงานแป๊บหนึ่งใจเย็นๆ พร้อมแล้วเฮ้ย ลูกซองมาเลยงั้นโอ้ลูกซองกระสุนไม่มี ใช้ภาษาที่ซอมบี้มองไม่เห็นนะเด็ก โอ้ยมืดมากมองถ้ามีตัวอะไรแบบวิ่งเร็วๆอย่างพวกซอมบี้วิ่งเร็วแบบเนี้ยโอ้มันจะน่ากลัวมาก รถชนยังไม่ตายอีกนะ โอ้อย่าวิ่งครับดีสุดเพราะว่า ถ้าวิ่งแล้วเนี่ยมันจะสูญเสียพลังงานด้วย อาศัยความน่าจะเป็นนะครับในการยิง อะไรอีกเนี่ยอุ้ยแฉลงก็ไม่มี หมดแล้วแฉลง ขอปิดไฟฉายสักแป๊บหนึ่งเลยครับ อะไรอีก อุ้ยครึ่งตัวมาครึ่งตัว มันมืดมากเติมกระสุนรู้อยู่ เหลือ3 นัด น้อยก็ได้กระสุนลูกซองมาแล้วนะครับ6 นัด เอ้ย แต่ว่ามันให้เราไปไหนต่อเนี่ย นั่นน่ะสิ อันนี้เอารถออกได้ไหมรถออกไม่ได้ นั่นก็หมายความว่าในนี้นะครับอาจจะมาให้ฆ่าซอมบี้อย่างเดียวหรือว่าอาจจะให้มุดท่อนี่ไงมาตรงนี้
Antlions here?
แอนไลออนที่ นี่นะ
Combine's defense field must have collapsed.
สนามป้องกันของพวกคอมไบ คงจะเจ๊งไปแล้ว
Makes sense. Powered by the Citadel.
มาคนทำงานใช้พลังงานจากเซตเดล โอ้ยังมีแอนไลออนอยู่นะครับ นี่ อะไรอีก โอ้ยรู้สึกว่าซอมบี้มันจะตบพวกนั้นอยู่นะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
Keep your light on that zombie.
เฮ้ย อ้าวเฮ้ยอุ้ยหน้าหลอนอยู่แล้วเนี่ย โอ้ย ขอชาร์จพลังงานแป๊บหนึ่ง ดีมากตายโอ้กระสุนไม่เหลือเลยโอ้ฉันมี supply เอ้ยได้ กระสุน
Looks like we found a troop train.
ตื่นผมมาแล้วว่าแต่ว่านี่มันตัวอะไร ผมมีความรู้สึกว่าผมไม่เคยเห็นตัวแบบนี้เลยนะ คือมันเป็นเหมือน headcrab เกาะร่างซอมบี้อยู่อะ โอ้ย
What the hell is that?
นี่มันนรกอะไรกัน
A Combine zombie.
คอมไบซอมบี้
That's like a
ซอมบายเหมือนกับซอมบาย
zombie, right?
ซอมบาย
Combine, get it?
ซอมบายพอเข้าใจไหม
Eh.
ซอมบายโอ้ชื่อเท่ดีเว้ย
Crap! Look out! It's got
อุ้ยอุ้ยมันถือระเบิดด้วยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย โอ้รู้สึกว่าเราเจอซอมบี้พันธุ์ใหม่เลยครับซอมบายนะครับ ซอมบาย ไม่เกี่ยวอะไรมาตรงนี้ คือซอมบายแบบโอ้มันถือระเบิดได้ด้วย นะโอ้ยเมื่อกี้ตบยุงนะ โอ้ยเต็มเลย อุ้ยอึดด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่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  อุ้ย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  เฮ้ยไอ้พวกนี้ฉลาดเกินโอ้โหเต็มเลย โอ้อลิสคงไม่ตายเป็นนะ ขอชาร์จพลังงานแป๊บนึง เพลงขึ้นทุกคน อ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไอ้พวกบาร์นิเคิลยังอยู่ทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย ถือระเบิดสิอุ้ย อุ้ยอึดด้วยนะเอ้ย จะทำอะไรอลิสนะ มันเป็นตัวสำคัญ โอ้ยตายเถอะขอร้อง อย่างน้อยก็พอมีแสงสว่างตอนระเบิดนะครับ อ้าวจุดไฟดีกว่า flare ได้ flare มาแล้ว โอ้มืดมาก ทิ้ง flare มันเห็นอะไรด้านหน้า บาร์นิเคิลโอเค โอ้มีประตู โอ้แป๊บหนึ่ง จุด flare yes โอ้นี่คือคุณเจเขานะครับอุ้ยแล้วนี่คือหน้าตาของพวกซอมบายเหรอ หูเหลือแต่ปากทุกคนไม่เหลือโครงหน้าเลย จริงๆเหลือกระดูกอยู่แต่เหลือแค่กระดูกด้านล่างเลยครับโอ้ยเปิดไฟก่อน เปิดไฟ เฮ้ยยังจะตามมานะเนี่ย หลบเท่มาก เพิ่งเคยเห็นอลิส หลบ กระสุนก็ไม่พอกินอยู่แล้ว ดูเหลือนิดเดียวกระสุน เอาอิฐไปปาได้ไหมถามจริง เหมือนเอ้ยตรงนั้นประตูเปิดทำไมไม่บอก หรือเพิ่งสังเกตก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้ คือไปเลย โอ้โหนี่อีกแล้ว อุ้ยเต็มเลย เอ้ย โอ้เต็มเลย เอาละครับ
These things.
กระสุนหมดเกลี้ยงเลยครับ ตัวนี้กระสุนไม่เหลือแล้วเอ้ยอะไรอีกเนี่ย จริงๆกราวิตี้กันก็แรงอยู่นะ มา โอ้โห ดูที่นี่สิ ผมว่ารูนี้มันต้องมีอะไรผุดขึ้นมาแน่เลย เพราะฉะนั้น น่านไง
You knocked them over, Gordon.
ว่าแล้ว
Uh-oh, the antlions are coming up.
ไอไลออนมา อุดแค่นี้
Good idea, Gordon.
<laughs> สุดยอด
I wouldn't have thought.
ผมว่าแปลกๆมันต้องมีอะไรแน่เอาไปอุดไว้ก่อนเลย <laughs> ไม่อยากสู้กับไอไลออนนะครับเสียเวลา เสียงคุ้นๆจักรยานมา ฉันมีจักรยานด้วย ฉันไม่กลัวหรอกนะอลิสดูหลังฮะ อยู่ด้านหน้านี่เอง คราวนี้ไอไลออนก็ขึ้นมาไม่ได้นะครับมันติดรถ เปิดประตูสิโอ้โหอืดมากขึ้นสนิม ยิงมันอลิสกูช็อตลาด กว่าจะเปิดได้ เอ้ยโอ้ ฉันมีจักรยานนะ จักรยานรู้จักเปล่า จักรยาน สะพายเต็มเลย ได้กระสุนปืนพกมา นี่แหละครับข้อดีของเกมนี้ก็คือเราอยากได้อะไรมันก็ใช้มานะครับเหมือนเกมเปิดกาชาดีนี่ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอ้ เต็มเลยบาร์นิเคิล อ้าวตายแล้ว บาร์นิเคิลเต็มเลย หาอะไรไปถ่วงเวลามาก่อน มันเต็มไปด้วยบาร์นิเคิล เฮ้ยสบาย โอ้ฉลาดเหมือนกันนี่หว่า ให้ซอมบายมันถือระเบิดแล้วก็ระเบิดพวกบาร์นิเคิลเอ้ยวิ่งมาแล้ว ติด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 ดิฉันติด วิ่ ติดอะไรหนูกระสุนหมด เกือบตายเนี่ย อุ้ยหลบแน่นดีนี่หว่า โอ้มันเต็มเลยอ่ะ แต่ผมไม่รู้ไงว่าตัวไหนตายแล้ว เพราะว่าลิ้นตัวที่มันตายกับลิ้นตัวที่ยังไม่ตายมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ กระสุนหมดอีกแล้ว เรียบร้อย โอ้เกือบตาย อีกแล้วเต็มเลย ข่าวนี้เต็มเลย กล่องระเบิด เฮ้ย อุ้ยยังไม่ตายเหรอ อึดเกิน นะบางที เอาด้านหลังไม่เห็น โอ้ยหลบ ดี เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงพวกซอมบี้นะ เสียงแบบเหมือนแบบเสียง dark deep dark นะครับ เปิดเข้าไป เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ไม่คิดจะมีกระจิกกระใจให้ supply เลยเหรอ ดูดิโล่งโจ้งมีแต่ขวดเหล้าโอ้ย ดู supply ก็ไม่มีกระสุนก็หมดแล้ว สุดยอดจริงๆกระสุนหมดเกลี้ยงเลยนะครับ มาแล้ว โอ้ยอลิสอยู่ไหนเอาอลิส ตกใจหมด นึกว่าตกบันไดไปแล้ว โอ้ย ซอมบายมาอีกแล้ว เปิดมา เฮ้ยฉลาดนี่หว่าแต่ชะแลงผมไปไหนแล้ว นั่นสิครับ ชะแลงมันหายไปแล้วหรือว่าภาคนี้ไม่ต้องใช้ชะแลงเหรอ โอ้ถ้าไม่ใช้จะดีมาก บักเบ็ดผมก็ไม่มี เอ้ย เหมือนว่าผมสามารถทำให้มันหงายท้องได้นะถ้าที่ผมอยากดูจากภาคแรกนะครับไม่ใช่ภาคแรกภาค2อะHalf-Life 2เปิดขึ้นมาลูกซองอะไรมาให้หมด อ่ะมีรูอีกแล้วอุดเลย อุดมันไว้เลยรู เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย อุดก่อนอุดก่อนเฮ้ย โอ้ยยังไม่ลงยังไม่ลงอุดอุด เรียบร้อย ไม่ต้องขึ้นมานะแก เฮ้ย หงายท้องตาย เฮ้ย ดูหงายท้องหงายท้อง ถึงเวลาอุ้ยอุ้ยเต็มเลย เฮ้ยมีรถสักคันหนึ่งไหมให้อุด เอ้ย ไม่ไหวแล้ว เอาจริงลูกสองแล้วเดี๋ยวมันก็อัดไอ้นี่พวกนี้แตกแล้วนะครับนะ ดูวัดเดียวแตก อาริสน่าจะอึดพอควรนะครับเดี๋ยวผมไปหารถมาอุดแป๊บนึง อุ้ยเต็มเลย อันนี้มา โอ้ยมีคนอีกแล้วโอ้สบายเต็มเลยตีอุดอุดสิ <laughs> อุดเรียบร้อย ตีลังกาสิ ตีลังกา โอ้ย โอ้ยเหลืออีกรูนึงเหรอเฮ้ยมันมีหลายรูเกินไปนะเนี่ย โอ้ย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  มีรถให้อุดอีกไหม อ้าว เอาแล้วครับ ความหายนะ ก็คือรถไม่มีให้อุด <laughs> อลิสแกอย่ายืนบังสิ ฉันจะขึ้น ด้านบนมีรถไหม เหมือนตรงนี้จะมีรถนะแต่ว่าทางมันปิดเอาไว้ แสดงว่ามันต้องให้เปิดแน่เลย อ้าว เปิดได้นี่หว่าเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหขยันขึ้นยังเลย ตรงไหนขึ้นได้ตรงนี้ขึ้นได้ก็ขึ้นไปซะโอ้ยบินได้นี่หว่าลืมไป เอาตีลังกาแตกเลย อุ้ยนึกถึงพวกไซเดอร์เปิดศึกเลยครับเดินทางแคบๆแบบนี้เปิดมา เปิดไม่ได้นะ โอเค ลงมาอุ้ยสบาย อ้าวยิงใกล้ๆอัดสองนัดแตกก็แตกนะครับ อ้าว มันพังไม่ได้เหรอ เอาเปิดโอ้ ผมก็นึกว่าให้มันดันจนประตูมันแตกนะครับที่ไหนได้ให้เปิดนะ ไปเลยทุกพ่อไปเลยอุดมันรูอยู่ไหนล่ะ รูอยู่ไหน หารูไม่เจอนี้ เฮ้ยรู โอ้นู่นไง ถ้าไม่อุดมันก็จะมาไม่เลิกเรียบร้อยอุดเข้าไปตรงรูมัน โค้งสุดท้าย ไอตัวซ่าที่เหลือ เอ๊ะขึ้นไม่ได้ครับหมดแล้วโอ้โหสุดยอดจังเลยผมเนี่ย ฉลาดเกินเอาแกขึ้นไปทำไมตรงนู้นน่ะ เอ๊ะติดรถอะดิเอาพลังงานหมด โอ้ย เป็นอะไรที่ดูเดือดมาก chapter นี้
I hear myself think.
ถ้ามีข้อเวลาส่งสีอารมณ์หน่อย โอเคนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับใครชอบดูกดไลค์ก็จะ subscribe ด้วยเบอร์ติดไปนะครับแต่ก็ต้องขอลารายการกันก่อนนะครับนะใครชอบดูกดไลค์เยอะๆนะครับกดไลค์ subscribe ด้วยสำหรับซีรีส์นี้นะครับแล้วก็นี้ EP หน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับกดติดตามช่องจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ